ที่เมื่อวานนี้ช่อง แปด นำเสนอและปรากฏหลังจากออกอากาศไป
อืม
มีคนถามเยอะมากในคลิป YouTube ของเราเนี่ยนะฮะ
อืม
เรื่องผู้ชายซึ่งผมใช้คำของผมเองซวยที่สุดในโลกงูเห่าเข้าไปอยู่ในเป้ากางเกงมีคนถามมาเยอะตรงไหนรู้ไหม
อืม โอ้
คือบางคนบอกเอ้ยคอนเทนต์หรือเปล่า คุณผู้ชมครับถ้าเป็นคอนเทนต์ลองเล่นกันเองบ้าง
เออ
ไปเอางูเห่าจับเข้ายัดเข้าไปในเป้าแล้วท่านจะรู้ว่ามันเป็นคอนเทนต์ไหมแต่บางคนบอกเออแต่คนไปช่วยเนี่ยเขาก็เลี้ยงงูนะคุณผู้ชมจำภาพนี้ได้ไหมคนดูย้อนหลังเยอะมากแล้วหลายคนอยากจะถามว่าผู้ชายที่นอนให้งูซุกคือใคร
อืม ค่ะ
วันนี้แหละเดี๋ยวจะเห็นโฉมหน้าแล้วจะเฉลยทั้งหมดว่างูมันไหลเข้าไปในเป้ายังไงขอฟังย้อนกลับไปตอนเข้าไปช่วยงูหน่อย
เพราะว่าเป็นงูเห่านะ ขออนุญาตนะครับขอขออนุญาตถ่ายคลิปนะ โอเค อย่าเพิ่งเลยอย่านะใจเย็น
ชมครับภาพนี้จำได้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ขออภัยจริงนะคือกราบขอโทษเมื่อวานผมพูดผิดผมไม่ได้แกล้งจริงนะผมได้ไปบอกคนตายไม่ได้ตายนะขอโทษคือแบบมันคือความตื่นเต้นไง
เออ เออ
มันตกใจงูออกจากเป้าเลยหลุดปากว่าคนตายนอนนิ่งๆนี่ไม่ได้ตายแล้วเขามีคลิปตัวเต็มวันนี้มาให้เรานี่นี่ฮะอันนี้งูไหลออกมาจากเป้าขยับตัวแล้วนะฮะ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมจะไม่เห็นคลิปตัวนี้เมื่อวานเอาเปิดเต็มจอขอเพลงกลับไปใหม่หน่อยก็ได้ตอนดึงงูออกจากเป้า เหมือนงูมันมึนเหมือนกันนะตอนมันดึงออกมา
<chuckles>
หัวเราะอะไรอ่ะ
มันมึนเลยเหรอ
มันมึนเลยอ่ะ
โอ้โฮ
แล้วแบบมันไม่กระดิกเลยอ่ะตอนแรกฉันพูดผิดระหว่างงูตายกับคนตายเนี่ยนะฮะเหมือนงูมันจะมึนเห็นไหมงูมึน
<chuckles>
นิ่งเลยฮะ
เออ
เหมือนวิ่งเวียนศีรษะ
<laughs> มันเวียนเพราะอะไร
มันเวียนเพราะตอนมันดึงออกมาไงแล้วมันต้องยัดใส่ถุง
อ๋อ เออ
คุณผู้ชมครับนี่คือตัวเต็มกลับมาตรงนี้
อืม
วันนี้เอาทีละเปาะนะกลับมาตรงนี้นิดหนึ่งเราไปยังคนจับงูคือคุณอิทธิฤทธิ์พรหมมีเพื่อคลายข้อสงสัยหนึ่งในล้าน
อืม
หนึ่งในสิบล้านด้วยงูจะลอดเข้าไปอยู่ข้างในได้เนี่ยนะฮะ
เออ
เราไปหาคุณอิทธิฤทธิ์ปรากฏว่านี่คุณอิทธิฤทธิ์เนี่ยนะฮะเขาเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นบอกว่ามันคืองูเห่าพ่นพิษสยามเป็นงูอันตรายจริงๆแล้ววันนี้คุณผู้ชมฮะที่ต้องขอบคุณมากถ้าเปิดคลิปเมื่อกี้นี้เราถามบอกแล้วพวกพี่ได้รับแจ้งยังไงอ่ะเขาบอกตอนแรกกู้ภัยก็ไม่รู้จะเอาออกยังไงนะฮะกู้ภัยงงบอกไม่เคยเจอเหตุการณ์งูซุกเป้าเลยต้องไปหาคนมีความรู้ก็คือกลุ่มควายไทยเอ็กโซติกใช่ไหม
ใช่
กลุ่มนี้เลยแหละคุณผู้ชมฮะก็คือคุณอิทธิฤทธิ์เขาบอกว่าตอนแรกถ้างูฉกไข่เนี่ยนะเออฉกอัณฑะเนี่ยแหละ
อืม
คุณผู้ชมตายนะฮะนี่ไม่ใช่เรื่องตลกแล้วเขาไม่ได้เตรียมเขาไม่ได้ทำคอนเทนต์เขาบอกคือเรื่องจริงพี่วันนี้เขาหยิบงูเห่าชนิดเดียวกันเนี่ยมาให้ช่องแปดดู
ใช่
แล้วคุณผู้ชมฮะถ้าดูแบบนี้จับง่ายแต่ตอนอยู่ในกางเกงเนี่ยท่านห้ามขยับตัวนะฮะสมมุติคุณผู้ชมวันข้างหน้าท่านอาจจะเป็นหนึ่งในล้านงูเห่าเข้าไปซุกอยู่ในเป้าท่านต้องนอนนิ่งๆเพราะถ้าท่านขยับมีคนดูคอมเมนต์มาบอกว่าไงมะอุ้ยงูมันฉกไม่ได้หรอกมันอยู่ในเป้าเพราะมันตุงมันชะโงกหัวไม่ได้กัดได้นะฮะ
อืม อืม
ต่อให้มันไม่ต้องแผ่แม่เบี้ยแล้วถามว่าก่อนจะไปช่วยคุณผู้ชมรู้ไหมฮะ ผู้ชายท่านนี้นอนนิ่งๆอยู่หนึ่งชั่วโมง
อืม
วันนี้ทางพี่อิทธิฤทธิ์เขาสาธิตให้ดูมันจะมีช่วงสาธิตคือเขาเอางูเลื้อยออกมาใช่ไหม
อืม
แล้วเขาบอกว่างูเนี่ยมันลอดเข้าไปในบ็อกเซอร์
อืม
เขาบอกว่าห้ามตีนะฮะ
ใช่
หรือสะบัดกางเกงก็ไม่ได้ท่านต้องนอนให้งูมันอุ่นอยู่กับของของท่านเพราะถ้าท่านสะบัดมันจะนึกว่าเราสู้กับมันมันจะกัดของสะบัดทันทีฮะเดี๋ยวเขามีวิธีสาธิตให้ดูใช่ไหมนี่คือตอนสาธิตนะฮะตอนที่เขาบอกว่าจะต้องเอาออกมาโชคดีคือเคสเนี้ยมันไม่ได้อยู่ตรงเป้าจริงๆมันไปอยู่ข้างกางเกงมันก็เลยค่อยๆไหลออกมาเนี่ยฮะเหมือนเขาจับให้ดูพอออกมาต้องเอาตะขอเกี่ยวลองฟังเสียงสัมภาษณ์คุณอิทธิฤทธิ์สักนิดหนึ่งนะฮะ
ใช่ อืม ค่ะ
แจ้งประมาณจำไม่ได้ครับแต่ว่ายังไม่เกินทุ่มประมาณหัวค่ำเขาก็มีรุ่นพี่จากทีมพิทักษ์อสรพิษจังหวัดระยอง
ครับ
ตอนนั้นเขาโทรมาบอกว่าฮัลโหลเฟรมจับงูให้หน่อยงูเข้ากางเกงผมก็เลยนึกว่าเอ้าเข้ากางเกงในราวผ้าหรืออะไรพวกนี้แต่พี่ก็บอกว่าเข้ากางเกงเลยเข้ากระเป๋ากางเกงเขานอนอยู่
ครับล่าสุดวันนี้อากลับมาตรงนี้เราให้นักข่าวเราสาธิตโดยมีพี่กู้ภัยกำกับอย่าบอกนะให้งูเข้าเป้า
อืม
ไหนดูสิเป็นยังไง
เออ
ให้เข้าเป้าจริงเหรอเอ้ยห้ามเลียนแบบนะมีข้อความขึ้นมาไหมห้ามเลียนแบบ
ว้าย อุ๊ย เห็นลายงูแล้วขนลุก
เห็นอะไรขนลุกอะไรเห็นเป้าหรือเห็นงูที่ขนลุกอะเห็นอะไร
ลาย ลายงู
อ๋อนึกว่าเห็นเป้าแล้วขนลุก
ลายงู
ฮะ ไปบ้านมีเรื่องนะนะเห็นเป้าแล้วขน้ลุกเนี่ยนี่
เฮ ย เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ไหลก็อย่างนี้แหม
<laughs>
นี่อ่าคุณผู้
อ
เฮ้ยื
ม
เปิดเปิดเสียงหน่อยตอนน้องนาริกำลังสาธิตแต่นี่งูเหลือม
อืม โอ๊ยใช่
ใช่ป่ะ
ๆ
นี่ถ้ามันรัดเนี่ยนะ
เข้าไปเลยไหมครับ
ไม่ต้องแต่งงานเลยนาริตนี่รับรองโอ้ยห้ามเลียนแบบนะฮะ
มันก็จะรู้สึกจั๊กจี้นะครับ
มันจะอุ่นน้องนาริตกำลังบอกว่าตอนงูมันเลื้อยเข้าไปในในเป้าเราเนี่ยเพราะขากางเกงมันจะบาน
นอน พี่เอกถ่ายรูป
คุณผู้ชมแล้วดูนะฮะ
ภาพนี้ขนาดไหน
นี่แล้วเวลางูมันเจอที่อุ่นนะจิตดีทำไมมันต้องเลื้อยเข้าไปซุกข้างในของเราเพราะข้างในของเรามันอุ่นอย่างนี้เห็นไหมฮะ
อืม อุ่น
อ๋อแล้วก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ
นี่งูเนี่ยมันอยู่อย่างนี้เลย นี่อันนี้คือ
คุณผู้ชมครับเนี่ย ลักษณะของเจ้างูเนี่ยมันอยู่อย่างนี้ผมขาสั่นเล็กน้อย แล้วก็มันจะขดขดอยู่ข้างในนะครับ ซึ่งลักษณะที่ผม อยู่ตอนนี้คือถ้ามันอยู่นิ่งๆเนี่ยผมจะแทบไม่รู้สึกเลยถ้าเกิดเรานอนหลับเฉยๆเนี่ยจะไม่รู้สึกเลย อืมแต่มันจะมีตอนที่เขาไหลเข้ามา บริเวณบริเวณบริเวณขาบริเวณ ของเราเนี่ยมันจะรู้สึกมันจะรู้สึกเหมือนมีตัวอะไรเข้ามาแต่ถ้าหลับลึกเหมือนเขาก็อาจจะไม่รู้สึกก็ได้ครับเพราะว่าเขาช้ามากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับช้า
อืมหลังจากนั้นตอนที่พี่ อ่าไปช่วยเหลือเนี่ย บอกให้เขานอนยังไงอ่ะให้นอนราบ
อ่า เขาเขานอนราบของเขาอยู่แล้วครับ
ครับ
ตอนที่ไปหน้างานที่เขานอนราบอยู่แล้วก็คือวิธีที่ถูกอยู่แล้วสำหรับถ้าเคสในงูเข้ามาในตามร่างกายเรา
หลังจากนั้นพี่ก็ใช้ไม้
อ่าอย่างหลังจากนั้นก็ใช้ไม้ครับใช้ไม้ตรวจสอบดูชนิดงู
ครับ
อย่างนี้เลย ก็ไปเห็นก็เห็นหัวเลยแล้วก็เห็นตามเกล็ดก็ รู้เลยว่าเป็นงูเห่างูเห่าพ่นพิษ
แล้วอย่างนั้นทำยังไง
หลังจากนั้นผมก็ เบื้องต้นก็บอกให้พี่เขานอนนิ่งๆเหมือนเดิม
ครับ
นอนนิ่งๆแล้วผมก็เกี่ยว เกี่ยวตัวงูออกมาเกี่ยวหางงูออกมา
อืม
ครับแล้วก็ค่อยๆตะล่อมงูออกมาครับ
อ๋อ ครับอืม
ตะล่อมงูออกมา ให้เรานิ่งที่สุดและสัมผัสที่นุ่มนวลที่สุด
อืม
เพราะว่างูเห่าถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวผ่านหน้าเขาเขาจะแผ่แม่เบี้ยหรือพ่นพิษได้
ครับ อ๋อมันจะอันตรายมาก
ใน ใช่ครับในเคสที่ผมไปมันคืองูเห่าพ่นพิษ
คือแปลว่าถ้าเกิดขยับนิดเดียวกลายเป็นว่าเขาไม่ปลอดภัยเนี่ยเขาจะไอ้นี้ได้
ใช่ครับเขาจะตกใจแต่เขาจะไม่ได้กัดพี่เขาแล้วในตอนที่งูออกมา
อืม
เป้าหมายจะเป็นผมแทนถ้าผมเคลื่อนไหวเร็ว
ชมครับเห็นไหมฮะเมื่อกี้ตอน้ที่น้องนาริสาธิตงูมันไปอุ่นจริงๆนะแล้วมันแบบไม่ขยับเลยเพราะเหมือนกำลังอุ่นอุ่นนี่คือขาน้องนาริสถูกไหมฮะ
โอ ใช่ ใช่
มันก็เลยอุ่นแล้วมันก็ไม่กระดิกจริงเดี๋ยวต้องเปิดเนี่ยฮะอันเนี้ยเปิดภาพอินเสิร์ตให้ดูสักนิดหนึ่งก็ได้เนี่ยตอนเขาสาธิตอีกรอบเห็นไหมฮะนี่คือมันกำลังหาช่องมุดนี่เห็นไหมฮะถ้ามีขากางเกงมันมุดเลยอันนี้เราทดสอบกับงูซึ่งไม่ได้แบบฉกแล้วตายนะเพราะนาริสเองก็ไม่ไกลไหมฮะนาริสกุมกุมแน่นเลยนะฮะ
เดี๋ยว งูเหลือม อืม
นี่ เห็นไหมแล้วมันก็จะหาทางไหลเข้าไปคุณผู้ชมกลับมาตรงนี้ห้ามเลียนแบบนะฮะมีบางคนบอกคิดว่าเป็นคอนเทนต์เรื่องจริงหนึ่งในล้าน
ใช่ อืม ใช่
ปรากฏเราไปที่บ้านของพี่ผู้ชายคนนี้
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะถ้าเมื่อกี้เห็นคลิปเขานอนเงี้ยแล้วเขานอนนิ่งแบบชั่วโมงหนึ่งเอาจริงเป็นเราเราใจสั่นเลยนะคุณผู้ชมดูสภาพฝาบ้านงูมุดเข้าไข่ได้ยังไงนะฮะมันจะมีฝาบ้านที่เราให้วงกรอบมา
ใช่ อืม
คุณผู้ชมสภาพบ้านก็เป็นสวนยางพารา
อืม
แล้วเราไปเจอน้องนริศเนี่ยไปเจอเห็นไหมฮะนี่ฮะ ที่งูมันมุดเข้าไปซุกอยู่ในเป้า
อืม
มันมาจากรูนี้ตอนที่นริศไปเจอ
เออ
อะไรจะดีขนลุกเหรอ
ขนลุก
เวอร์ไปหรือเปล่า
ไม่ กลัวงู
นี่ แล้วหลังจากนั้น คุณผู้ชมครับถ้าท่านดูนี่สภาพบ้านก็เอื้อกับงูจริงอะ่ะเป็นสวนยาง
อืม ใช่ งูมันอยู่ตามป่าไง อืม
แล้วเป็นงูเห่าอ่ะเลื้อยเข้าไปเห็นไหม
อืม
มุดนี่แล้วเข้าที่นอนไม่แน่ใจมีสภาพที่นอนไหมเออเดี๋ยวลองดูที่นอนข้างในหน่อยเพราะวันนี้เราไปเปิดห้องดูเลย
ค่ะ
โดยเราไปเจอกับภรรยาคุณผู้ชมไหมนี่คือนาทีเป็นนาทีตายหนึ่งในล้านคุณผู้ชมเห็นมุ้งที่เขากลางนี่ป่ะเราถามภรรยาของพี่ผู้ชายเขาเนี่ยคือคุณมี่ถามบอกว่าคุณมี่แล้วรู้ได้ไงว่างูมันไปซุกอยู่โทษนะพูดแบบว่าซุกอยู่ในไข่ผัว
อื
เขาบอกตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่างูซุกอยู่ในเป้าของสามีเขาว่าไงรู้ป่ะจิตดี
ม ค่ะ
คุณผู้ชมดูตรงนี้ฝาบ้านและเปิดภาพที่นอนก็ได้นี่คุณผู้ชมเห็นที่นอนมันอุ่นมากอะจิตดีแล้วถ้าเราเห็นจากที่นอนเนี่ย
อา ค่ะ
เขาบอกว่าตอนแรกเนี่ยเมียโชคดีไม่งั้นผัวเขาตายไปไหมฮะตอนแรกเมียเห็นงูไหลอยู่นอกบ้านเมียก็เห็นว่าเอ้ยงูอะไรวะมันเหมือนกับวิ่งอยู่แถวหน้าประตูบ้าน
เลื้อยเลื้อยอืม
แล้วเมียเนี่ยก็เลยบอกพยายามตะโกนพี่พี่แต่ผัวหลับอยู่ข้างในนะพี่พี่งูมันกำลังจะเข้าบ้าน
อืม
ปรากฏสามีหลับลึกโชคดีคือถ้าสามีสะดุ้งมาก่อนเนี่ยสามีอาจจะตายเหมือนสามีหลับลึกอ่ะเมียก็บอกเฮ้ยเหมือนงูมันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนอยู่แถวบ้านเมียก็เลยเปิดมุ้งเพื่อจะบอกผัวพี่งูเข้าบ้านเราปรากฏระหว่างเมียกำลังเปิดมุ้งเดชะบุญหนึ่งในล้านอีกเหมือนกัน
อืม
มองไปที่เป้าสามีแบบไม่ได้เกิดอารมณ์นะตอนนั้นมองไปถึงเอ๊ะทำไมข้างๆเป้ามากระดึกกระดึกกระดึกแล้วบอกพี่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 อย่าขยับนะ
เอ
พี่น้อนนิ่งๆนอนนิ่งๆงูอยู่ในไข่พี่
ยเอ้ย
พูดแล้วขนลุก
เออ
ผัวแบบเฮ้ยนึกว่าเมียล้อเล่นผัวก็นอนอย่างเงี้ยเอ้ยเอ้ย ช่วยหน่อย จิตดี
เออ
เมียสติแตกเมียทำไงอะงูเข้าเป้างูเข้าเป้า
อืม
เมียกดหาโทรศัพท์หากู้ภัย
ค่ะ
นึกเบอร์กู้ภัยครึ่งชั่วโมง
โอ้
นึกไม่ออก
ย
แล้วผัวก็นอนอย่างเงี้ยจิตดีเนี่ยเขานอนอย่างงี้เขานอนอย่างงี้จริงๆคือเขาหายใจอย่างเดียวเขาไม่กล้าขยับเลย
สิบ
แล้วสุดท้ายกู้ภัยก็ไม่รู้จะจับยังไงงูเข้าเป้าก็เลยไปบอกกลุ่มเมื่อกี้กลุ่มเมื่อกี้มาถึงก็บอกอย่าขยับนะอย่าขยับกลุ่มเมื่อกี้ก็เลยเหมือนกับสาธิตน้องนาริศ
อืม ค่ะ
ค่อยๆเปิดเขาเรียกอะไรบ็อกเซอร์แล้วเอานี่นี่อันนี้คือคลิปเต็ม
อืม คลิปเต็มที่พี่เขาส่งให้นักข่าวเรา
คลิปเต็มนี่นี่อันนี้ดูคลิปเต็มนะฮะ
เออ
หนึ่งในล้านนะฮะ
โอ้ย
นี่พูดแล้วเรายังใจสั่นเลยแล้วก็ถามงูอยู่ไหนผู้ชายเราก็ถามเมียบอกแล้วตอนนั้นผัวรู้สึกผัวบอกมันกึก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 อยู่ตรงเนี้ยแล้ววนอยู่ตรงไข่เนี่ยนะฮะอยู่อย่างเงี้ยเจ้าตัวบอกไม่รู้จะทำยังไงนอนให้มันอุ่นไปอย่างนั้นแหละ
จริง โอ้ย
แล้วนี่เกี่ยวออกภรรยาบอกโชคดีคือไหมถ้าเขาไม่เห็นว่างูอยู่ตรงเป้านะผัวเขาตายเลยนะเพราะผัวจะต้องสะดุ้งอะไรเหรอจ๊ะ ปึ๊ก
ฉก
จบศูนย์พันฟังเสียงภรรยาเปิดใจหน่อยฮะ
อืม ค่ะ
ไปบ้านน้องไปห้องน้องไปไปดูหลาน
ครับ ครับ
ไปแป๊บเดียว แล้วกลับมาก็เห็นงูมันมันมันเข้าน่าจะมาข้างในจากข้าง
เออ
ประตูข้างข้าง
เห็นงูตอนมันเลื้อยเข้าบ้านเลยเหรอครับหรือว่าเห็นตอน
เห็นตอนมันมันเข้าในไอ้ ข้างข้าง
อ่าซอกประตู
แล้วก็หนูก็เปิดไฟเปิดไฟมันก็เลื่อยเข้าไปข้างในข้างในในห้องอ่ะ
อ่า
แล้วก็มันมันก็เข้าไปในมุ้งเลยเข้าไปกางเกงแฟน
แล้วตอนนั้นบอกแฟนไหมเฮ้ยมันเข้าไปแล้ว
ตอนนั้นอ่ะ หนูเรียกว่างูเขางูเขาเขาก็ตกใจเนาะเขานอนอยู่
อืม
เขาตกใจเขาก็ไม่รู้ว่าอะไรเขาก็ว่า เงยหน้ามองมองหนูพอสักพักเขาก็แบบ
อืม
รู้สึกว่ามีอะไรเข้าอ่ะ
อืม
เขาก็ตกใจทำอะไรไม่ได้
อืม
นอนอย่างเดียว ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้มั้งที่
คุณผู้ชมครับแล้ววันนี้จริงๆเนี่ยปรากฏว่านี่เราไปเจอเจ้าตัวเรียบร้อยแล้วเพราะเราไปเจอกับพี่พอลแลนด์ใช่ไหม
ฮอลแลนด์ชัม
พอลแลนด์ชัม
เป็นหนุ่มชาวกัมพูชา
อ๋อเหรอ
ใช่
แล้วเขาว่ายังไงจิตดีวันนี้เขาเปิดใจไหนนี่
โอ้นี่นี่นี่พี่คนนี้
ตอนผู้สื่อข่าวเราไปเจอ
เขา
กับภาพที่เขานอนนิ่งๆเขานอนนิ่งเป็นชั่วโมงจริงใช่ไหมถ้าดูจากคลิปก็อาจจะดี
ใช่ค่ะเขานอนนิ่งเป็นชั่วโมงตอนนั้นเขาจำได้เลยนะคะว่าคือเป็นช่วงที่เขานอนอยู่ในมุ้งตัวเองทำงานโรงงานค่ะกะกลางคืนและช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยประมาณหกโมงเย็นก็นอนพักอยู่และตอนที่งูเลื้อยเข้ามานั้นหลับอยู่นะคะไม่รู้ตัวแต่คนที่มาเห็นคือเมียค่ะเมียก็ตะโกนเสียงดังทำให้ตัวเองตื่นขึ้นมาและตัวเองก็เห็นงูตกใจนอนนิ่งๆไม่กล้าขยับตัวเพราะก็ไม่รู้ว่ามันเป็นงูมีพิษหรือเปล่า
นี่ไง ใช่ แล้วนี่เนี่ยเขาสาธิตให้เราดูนะฮะแล้วพี่คิดดูขนาดพี่มีมุ้งอ่ะงูยังชัยเข้ามาทะลุมุ้งอ่ะ
อืม เออ
นี่คือหนึ่งในล้านจริงๆเจ้าตัวบอกไม่กล้าขยับฮะแล้วกลัวมากคือในใจตอนนั้นเนี่ยใจตกเลยนะฮะกลัวว่ามันกัดโชคดีคือพอนอนนิ่งๆแล้วมันอุ่น
ใช่ ใช่
มันก็เลยรู้สึกปลอดภัยมันก็เลยไม่ทำอะไรฮะ
อืม ค่ะ
จนกู้ภัยมาแล้วเกี่ยวงูออกฟังเสียงเจ้าตัวเปิดใจหน่อยครับ
แล้วมันเข้าไปเข้าห้องแล้วมันทะลุหน้าต่างแล้วไปเข้าไปในมุ้งอีกผมนอนอยู่ในมุ้ง อืม แต่ที่ที่เขาผมไม่รู้นะผมไม่รู้ตัวเลย แต่เมียเห็นอยู่หน้าประตูเมียเห็นงูเข้าในกางเกงผมกางเกงขาสั้น ขาใหญ่ๆ แล้วก็เมียตะโกน ผมผมก็ตื่นมารู้สึกแล้วก็งูมันมันเข้ามานี่แล้วมันออมมาผมรู้แล้ว มัน งูเสียว อืม แล้วตอนนั้น
ทั้งหมดนี้คุณผู้ชมฮะเจ้าตัวปลอดภัยเรียบร้อย